ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาจอดเทียบนะครับ MSX กับ เวฟ 125 นะครับ ตอนนี้ CC เท่ากันเลยนะครับ ก็เทียบรูปทรงดีไซน์เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคาด้วยนะครับ ว่าเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่เลยนะครับ ตอนนี้ ก็ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับบล็อกใช้บล็อกตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ ส่วนที่มันแตกต่างไปก็จะมีตัวคลัตช์มือเนาะ ตัว MSX มีคลัตช์มือนะครับ ตัว เวฟ 125เป็นคลัตช์เท้านะครับ ก็อยู่ที่เกียร์นะครับ สำหรับผู้หญิงก็จะขับง่ายนิดนึงเนาะ แต่ผู้ชายก็ ชอบสไตล์มีคลัตช์มากกว่านะครับ ตัวผู้หญิงก็น่าจะเป็นสไตล์แบบคลัตช์เท้านะครับ เป็นคลัตช์แบบ เปียกนะครับ ก็เปียกทั้งคู่นะครับ แต่ว่า มันเป็นแบบว่าแบบกำครับ แบบคลัตช์มือครับเนี่ย กับคลัตช์เท้านะครับ ส่วนที่แตกต่างกันเนาะ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ตัวเดียวกันเลยครับ เครื่องยนต์ ก็ CC เท่ากันนะครับ ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ส่วนชุดบนใส่ได้นะครับ ก็ใช้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันครับ นี่ครับ เจาะลึกสุดๆแล้วครับเนี่ย ผม หาข้อมูล ให้ลึกสุดๆแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ เวฟ 125 นะครับ ส่วน MSX เป็นล้อขอบ 12 นะครับ ตัวนี้เป็น ABS นะครับ พอดีตอนนี้เวฟ 125 หมดนะครับ เหลืออยู่ 3 คันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็นตัวแบบราคาเริ่มต้นเนาะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ รถหมดนะครับ ตัวท็อปก็หมดนะครับตอนนี้ ตัว 125 นะครับ เป็นสตาร์ทมือนะครับ เวฟ 125 นะครับ สตาร์ทมือ ทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ อ๋อ MSX ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ หลายคนต้องถามแน่นอนเลยถ้าแบตหมดต้องทำยังไงนะครับ เข็นกระตุกนะครับ สตาร์ทได้ครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบหลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเวฟ 125 ส่วน MSX เป็น LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบมีไส้นะครับ MSX นะครับ เหมือนเดิมนะครับ การอัตราการประหยัดน้ำมันตัวนี้อยู่ 58.8 กิโลลิตรนะครับ ส่วนเวฟ 125 ครับ 71.4 นะครับ ท็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แต่ประหยัดน้ำมันไม่เท่ากันนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูเนาะ MSX จะเป็นออกแนวแบบ อะไรออกแนว naked นะ เวฟ125ก็รถครอบครัวนะครับ Cc เท่ากันนะครับ เรื่องราคานะครับ MSX ตัวนี้อยู่ 73,500นะครับตัวท็อปนะครับ MSX นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งมาเลยครับ 73,500นะครับส่วน เวฟ125นะครับตัวนี้อยู่ 53,500นะครับ ก็ลองไปบวกดูเนาะต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่รอไหมนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับตัวนี้มีสีน้ำเงินสีเดียวนะครับ สีอื่นไม่ต้องพูดถึงครับไม่เหลือครับขายดีมากนะครับตัว125นะครับ ก็ใครอยากรู้เรื่องราคานะครับหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าสอบถามเรื่องราคาเนาะ ถ้าไม่รู้ก็จะหาข้อมูลให้นะครับ นี่ มีคนถามว่าเป็นสายอะไรนะครับนี่ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เวฟ125อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีน้องหลายคนถามเข้ามานะครับพี่สายอะไรแดงๆนะครับ นี่เลยแบตเตอรี่ครับมี125อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับไม่ได้อยู่ใต้เบาะนะครับเหมือนรุ่นเก่าๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม